สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BKK Motorcycle Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากเป็นวันสุนัขโลกหรือ The International Dog Day นะครับ เราเลยมีพิธีกรเสริมนะครับ ชื่อ Racing นะครับ Racing ครับ ขอมือหน่อยครับ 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 จะหลับแล้วครับสำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของปลั๊กแดง หรือทางเราทางพวกเรานะครับ จะเรียกคำว่า Coding Plug ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ท่านที่เคยใช้มอเตอร์ไซค์ BMW หรือว่ามีเพื่อนที่เคยใช้อะจะเคยได้ยินคำว่าปลั๊กแดงปลั๊กแดงกัน วันนี้ผมจะมาอธิบายครับว่าปลั๊กแดงมีหน้าที่ทำอะไรครับ โดยปลั๊กแดงนะครับจะเป็นการเพิ่ม riding mode ให้กับตัวรถ โดยปกติแล้วโหมดพื้นฐานอย่างเช่น Rain Road Dynamic นะครับ หรือในอย่าง จี เอส ข้างหลังผมเนี่ยครับก็จะมี Enduro เพิ่มขึ้นมา ถ้าเราเสียบปลั๊กแดงอันนี้ไปบริเวณใต้เบาะนะครับ มันจะเพิ่มจาก Dynamic เป็น Dynamic Pro และจาก Enduro เป็น Enduro Pro ครับ นอกจากความสำคัญของการที่เสียบปลั๊กแดงแล้วเพิ่ม Riding Mode ต่างๆ เข้ามาแล้ว อีกจุดประสงค์หนึ่งที่ BMW ทำปลั๊กแดงขึ้นมาก็คือ เวลาที่คุณปิด เอ บี เอส หรือ Traction Control ครับ เวลาเราปิดกุญแจเราเปิดกุญแจใหม่ ทุกอย่างจะถูกรีเซ็ตเข้าไปเป็นค่า standard จากโรงงานครับ แต่หลังจากที่คุณเสียบปลั๊กแดงเข้าไปที่ตัวรถแล้ว เวลาคุณตัด เอ บี เอส หรือตัด Traction Control ในระหว่างการขับขี่ คุณปิดกุญแจคุณเปิดใหม่ ค่าจะถูกจำไว้ จะไม่ถูกลบออกครับ จะไม่ถูกการปรับเป็นค่าโรงงาน อันนั้นคือหมายความว่าการเสียบปลั๊กแดงของคุณนั้นน่ะ คุณรับรู้คุณเสียบด้วยตัวของคุณเองแล้ว คุณรับรู้แล้วว่าการกระทำที่คุณทำอยู่นี้ อาจจะมีความเสี่ยง ถ้าเกิดคุณปิด traction หรือปิด เอ บี เอส ครับ ฉะนั้นน่ะจากที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะฮะ ปลั๊กแดงคุณจะเสียบตั้งแต่ออกรถจากศูนย์เลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องวิ่งพันโลครับ เพราะมันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเครื่องยนต์หรืออะไร มันแค่เพิ่ม riding mode กับให้คุณรับรู้ว่าการตัด เอ บี เอส และ traction control ในอนาคตของคุณนั้นน่ะ คุณเป็นคนกระทำด้วยตัวคุณเอง แล้วเวลามันปิดกุญแจเปิดใหม่ มันจะไม่รีเซ็ตให้ครับสำหรับวันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ในโอกาสหน้าถ้าเกิดใครสนใจอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ BMW ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาแล้วมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังครับ วันนี้ผมและเลสซิ่งขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ